สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ส่วนเสริมของ Microsoft Word Text Editor นะครับ ซึ่งผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่บทเรียนที่แล้วนะครับว่าตัวส่วนเสริมตัวนี้นะครับทำงานได้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยเราทำงานได้ดีเป็นอย่างมากนะครับ บทเรียนนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการแทรก Footnote หรือว่า Endnote นะครับตามที่เราต้องการหรือว่าคอมเมนต์นะครับด้วยส่วนเสริมตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะแทรกได้ง่ายๆนะครับ Footnote ในส่วนของ Footnote Endnote นะครับ เราก็น่าจะได้เรียนไปในส่วนของบทเรียนที่ผ่านๆมานะครับ ในครั้งนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับวิธีการแทรกนะครับด้วยส่วนเสริม Microsoft Word Text Editor นะครับ วิธีการแทรกนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ผมเปิดตัวเอกสารขึ้นมานะครับ
Style
พวงมะแวงเมื่อ
I I.
หมากผีพวนกล้วยรสหวานอมฝาด
Link. Left as comment I I I.
หมากขามป้อมหอสระ
นะครับ มาคำป้อมตัวนี้นะครับอ่า
As comment.
ขาม
I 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 I.
หมากขามป้อม
So selected.
นะครับ การที่เราจะแทรกนะครับ เราสามารถที่จะไปในส่วนของข้อความนั้นๆนะครับ แล้วก็ select ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง Windows Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด เอฟ สอง ครับ
Microsoft Word Text Editor. Accessibility Enhancement Insert Element Dialog. Elements type. List. Comment.
ตรงนี้นะครับ ตรง Element Type นะครับ เราจะต้องเลือกนะครับว่าเราจะแทรกอะไรนะครับ มันก็จะมีคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ก็คือแทรกคอมเมนต์
Footnote.
Footnote ก็คือเป็น Footnote นะครับ
Endnote.
Endnote ก็คือ Endnote นะครับ
Footnote.
อ่ะผมอาจจะลองแทรกตัว
Comment.
คอมเมนต์ก่อนนะครับ พอเราต้องการที่จะแทรกคอมเมนต์นะครับ ผมก็จะ Enter เข้าไป
Comments insert dialog. Enter the comments text edit blank.
นะครับ คอมเมนต์นะครับ มันก็จะให้ใส่คอมเมนต์นะครับอ่าผมก็จะพิมพ์คอมเมนต์เข้าไป
System submenu.
นะครับ
Comments insert dialog. English. U. System submenu space.
นะครับ
Comments insert dialog. Enter the comment blank.
มี
มอสระอีอรอสระอะสระโอยอชอนอการันดอโตวยอ
นะครับ มีประโยชน์ด้วยนะครับ
OK button.
อ่าเสร็จแล้วแท็บลงมาที่โอเคนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแทรกนะครับ Enter ไป
My document. So.
นะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ หรือเราจะใช้คำสั่งนะครับคลุมดำแล้วก็ใช้คำสั่งที่มากับ Microsoft Word ก็ได้นะครับ Control Alternate M ก็สะดวกอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ
คนอีสานชอบกินว่าน้ำมีรสหวาน
I V.
มาขาดลูกจะบิดเบี้ยวไรรูปทรง
หมากหาด
I V. I V.
หมากหัด
Selected.
นะครับหมากหัดนะครับตัวนี้นะครับผมจะแทรก ต่อไปผมจะลองแทรก
Microsoft Word text editor. Accessibility.
นะครับ Windows Alternate เอฟ สอง นะครับ
Footnote. Endnote. Footnote.
ผมจะลองแทรก Footnote นะครับ
Footnotes insert dialog. Enter the footnotes text edit blank.
อ่าตอนนี้มันก็จะให้ใส่ Footnote เลยนะครับ Footnote นะครับก็คือโน้ตใต้นะครับใต้ ข้อความนะครับ ก็เป็น
สระเอตอไม้ไต่กูนอหอมอสระกอ
เป็นหมากอะไรก็ไม่
วอสระอะไม้รอกอไม้ไต่กูรอสระโตไม้หมวนคอรอทอ
รู้ ใคร ทราบ
รอสระอาบอชอเอกวอยอ
ช่วย บอก
บอปอกอ
หน่อย
หอนอเอกอยอ
นะครับเสร็จแล้วแท็บลงมา
OK button.
นะครับเลือกโอเคนะครับเราแทรกไปนะครับ
Space. Document.
ว่าน้ำมีรส
I V.
มาขาด
Link footnote reference.
สองลูกจะบิดเบี้ยวไรรูปทรง
นะครับมันก็จะบอกว่า link footnote reference นะครับเห็นไหมครับมันก็จะอ่าน
ว่าน้ำ
I V.
มาขาด
Link footnote reference.
สองลูกจะบิดเบี้ยวไรรูป
นะครับโอเค
เนื้อในสีแดง
S comment V.
มากเล็บแมว
Left paren, cat nail right paren, spelling error.
ไข่บอกเคยกินบอกเลยว่า
โอเคหมากเล็บแมวนะครับมันก็จะมี
เนื้อใน
S comment V.
มากแมวผลดิบรสท้าทายคือจะเข้าไป
Black diamond minus white X.
มากเหลี่ยมเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง
หมากเหลี่ยมนะครับ
Black diamond minus, black diamond, select, selected.
เหลี่ยม เป็น
Unselected.
โอเคหมากเหลี่ยมผมก็จะแทรกนะครับ Windows Alternate เอฟ สอง
Microsoft Word text.
นะครับ
Footnote, end note.
นะครับผมจะแทรก Endnote นะครับ Enter เข้าไป
Endnotes insert dialog. Enter the end.
นะครับ
หอมอสระอากอนอสระโต
นี้ ผม
หอมอกอไม้ไต่กู
ก็ ไม่
ไม้ไม้ละมอเอกทอรอสระอาบอ
ทราบ ใคร
ไม้หมวนไม้หมู
Space.
นะฮะใคร
ไม้หมูคอรอรอสระโตชอเอกวอยอบอดอดอดอกอดอโตวยอ
รู้ ช่วย บอก ด้วย นะครับ
หมากนี้ผมก็ไม่ทราบใครรู้ช่วยบอกด้วย
OK button.
เสร็จแล้วแท็บลงมาที่โอเคนะครับแล้วก็
Space. Document.
Space Bar นะครับ
ท้าทาย
Black diamond minus white X.
มากเหลี่ยม
Link endnote reference I.
เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางมีผลเรียวสวยสีเขียวเหลืองวิธีกินใช้มีผ่าครึ่งด้าน
โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแทรกคอมเมนต์แทรก Footnote แทรก Endnote เอ่อแทรกแทรก Endnote นะครับอย่างง่ายนะครับ ก็นำไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ